ก็อยู่บ้านของคุณยายสมเคียง อินทสุวรรณด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราจะไปคุยกับคุณยายคุณยายอยู่กับผมตรงนี้แล้วนะครับ คุณยายสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณยายครับ วันนี้รายการมหัศจรรย์ NOTO โคจิพลัสเดินทางมาถึงที่จังหวัดระนองมาเยี่ยมคุณยายนะครับ คุณยาย
จ้า
คุณยายเป็นยังไงบ้างล่ะครับ สุขภาพตอนนี้
ก็สบายดีแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณยายป่วยเป็นโรคอะไรครับ
เป็นโรค เส้นเลือดฉีดเข้าหัวใจอุดตันค่ะ
แล้วนอกจากนั้นยังมีโรคอื่นอีกไหมครับ
มีเข็ดเข่า
ปวดหัวเข่า
ปวดหัวเข่า
ครับมีโรคความดันอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ความดันด้วย
มีความดัน ก็เป็นโรคที่คนสูงวัยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นนะครับโรคความดันโรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโรคปวดเมื่อยตามหัวเข่าปวดตามแข้งปวดตามขาอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณยาย
ใช่ใช่
คุณยายอายุเท่าไหร่ล่ะครับตอนนี้
79ค่ะ
พอทานแล้วรู้สึกยังไงดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ ก็ไม่ค่อยอ่อนค่อยเพลีย แล้วก็ไม่ค่อยเป็นลม
เวลาทานข้าวนี่ทานได้อร่อยไหมครับ
ทานได้อร่อย
นอนหลับสบายดีไหม
นอนหลับสบาย ตื่นขึ้นก็ไม่เพลีย
ครับเวลาปวดเนี่ยมันปวดตรงไหนปวดตรงเข่าปวดตรงเข่า
เข่า แล้วก็เส้นก็ตึงหมด
เส้นก็คือตึงตั้งแต่โคนขานี่เลย
จ้ะ
คุณผู้ชมครับมันจะตึงตั้งแต่ช่วงปลายขึ้นมาเลยเหรอครับ
จ้ะ
เวลาเรานั่งพับเพียบแล้วเวลาเดินนะครับมีปัญหาไหม
เวลาเดินบางครั้งมันก็เข็ดเข็ดแต่ตอนนี้ไม่เข็ดแล้ว
แข้งขายกได้สบายมาก
สบายมาก
ไม่ปวดแล้วนะ
จ้ะ
ไม่เมื่อยแล้ว
จ้ะ
ต้องบอกว่าโรคที่ท่านเป็นก็คือโรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็โรคปวดแข้งปวดขาแต่ว่าตอนนี้ก็หลังจากที่ทาน NOTO โคจิพลัสก็ดีมากขึ้นด้วยครับและนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างครับที่จังหวัดระนองเราเดินทางกันมาถึงที่นี่แล้วก็ดีใจนะครับที่วันนี้เห็นคุณยายมีสุขภาพที่แข็งแรงดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับโครงการมหัศจรรย์ NOTO โคจิพลัสวันนี้คุณยายอยากจะบอกอะไรกับท่านที่ชมรายการอยู่เป็นภาษาใต้ก็ได้ครับ
อยากจะเชิญชวนชาวบ้านทุกคนที่ป่วยเป็นโรคอะไรก็ได้ ให้มาทาน NOTO
หากว่าคุณผู้ชมที่กำลังลังเลใจอยู่นะครับอยากจะสอบถามหรืออยากที่จะดูซิว่า NOTO โคจิพลัสจะช่วยท่านได้อย่างไรบ้างท่านสามารถโทรศัพท์มาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้เอาไว้นะครับหรือท่านที่ยังสงสัยหรือลังเลใจอยู่ผมบอกได้เลยครับว่าถ้าท่านไม่ลองท่านก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปต่อกันแค่อื่นกันต่อนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรกันบ้างเชิญครับ